เป็นน้ำพริกหลัก
ฮะ
เอาไว้ตำน้ำพริกกิน
อ่ากัญญาเธอมีเครื่องอบ
ไปตำเครื่องแกงอะ
เออ
เอาไว้อบแห้งแล้วก็ทำเครื่องแกงอะ
สวนพริก
อ๋อ
พริกแกงอะ
เหรอ
สวนพริกค่ะสวนพริก
อืมเพราะเราก็ไปซื้อแค่มะกรูดกับข่ามา แล้วพริกเราก็มีอบแห้ง
สวนพริกค่ะ
พี่ก็เห็นต้นมะกรูดของเธออยู่นะ
ด้วย
สวนพริก
นี่จะเอาหมดเลย
มะกรูด มะกรูดหนูปีนี้เพิ่งเป็นปีแรกเลย
งานนี้เยี่ยมเลย
นี่
จะมาให้
สวน
มาถ่าย
เจ้าของ
พริกค่ะ
ตรงนี้
บ้านเขากิน
สวน
ดูดิ
เลยนะเนี่ย เอาลูกเดียวนะเนี่ย
นี่โห
โอ้ยไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่เพลินในการเพาะ
โอ้โห ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลยโอ้โห
ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมคนเมือง
โหทะลอเออ
คนเมืองนี่เข้า
ตาช่วยเก็บนะตากฝนด้วยนะ
เข้าป่าพริกนี่ตื่นเต้นน่ะ
ช่วยเก็บเด้อ
ก็บอกเคยเก็บพริก
เออเก็บ เก็บไม่เคยเก็บก็จะเก็บเนี่ยเนี่ยตากฝนเปียกหมดแล้ว
หนาว
มาก็มาโดนวัน
มาฝนแล้ว
หกโมงก็ยังอยู่ในสองพริกอยู่เมื่อกี้ไปป่าป่าเห็ดยังไม่เข้าสวนโอ้ยนนพริก เริ่มแดงละ
ไปป่าเห็ดได้เห็ดแช่แข็งค่ะ
วันนี้
ไปป่าเห็ดได้เห็ดแช่แข็งมาฝนตกหนัก
วันนี้เราได้ทุกอย่างเลย
วันนี้ได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
เนี่ยได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างสมใจนะคะ
เออ
พาสาวๆจากเมืองมาเที่ยว เพลินบักพริก ทั้งบวบ ทั้งฟักทอง
บวกเสียดายเนาะมันไม่แก่เนาะ
มะละแมว มะเขือ
พี่มาช้าเกินไป เพราะว่ามันแก่แล้วแล้วหนูไม่ได้
ก็ไม่รู้นะสิก็ไม่รู้เสียดาย
ไม่ได้ไม่ได้ตัดใบไง ถ้าหนูตัดใบบวบมันก็ยังออกอยู่
ปีหน้า ปีหน้าถ้ารู้เดี๋ยวจะมา
โอเค
อ๋อคืออันนี้คือเครื่องอยากเอาไปลอง
อันนี้คือสวนพริกในฝรั่งเศสนะจ๊ะ ก็คือฝนตกก็ไม่ไม่ท้อค่ะ
หนูหนูจะเก็บไว้ให้อยู่
ก็แม่ก็บอกว่าเออ
ก็ไป
ไปมาดีไม่ดีเออเออ
โอเค ดูนะคะ
แค่ดูไม่ช่วย
แต่ว่าพริกอันเนี้ยหนูว่าทำน้ำพริกหนุ่มอร่อย
ไหน
พริกยาว
เนี่ยกัญญาเขาชอบทำพริกหนุ่มน่ะเออปลูกไป
เออพี่ก็ทำทำ
เอาไปผัดกับเอ่อเอาไปคั่วหอมกระเทียม
นะกัญญา
นี่คือผลงานของน้องสาวน้องตุ๊กตา
แล้วก็ มันเผ็ด
สาว
กัญญาเขาชอบทำ
ไทยในฝรั่งเศสที่ปลูก
ติดไว้กิน
เหรอ
ปลูกพริกแล้วก็ปลูกผักปีแรกของเธอนะคะ ได้เยอะขนาดนี้ นี่ก็คือ
ไหมเดี๋ยวไปโฆษณา
การบ้างนะว่างงานอยู่บ้านเฉยๆ อยู่บ้านเฉยๆได้ได้งานเนาะได้งานได้การมากเลย เก็บแทบไม่หวาดไม่ไหวถอนทิ้งก็มีนะคะ
เอาก็มันล้มมาจะเก็บไว้ทำไม
มันล้มจะเก็บไว้ทำไมคนอื่นเขาใบแทบจะไม่เหลือ คนอื่นกินทั้งใบไอ้น้องตามเราทิ้งขยะเอา
ก็หนู โอ๊ยเยอะขนาดนี้ไม่เอาทิ้งหนูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ใช่มันก็เยอะเกินเนาะคนคนเดียวกิน
โอเค
น้องแนนเคยกินไหมพริกเนี่ย
ครับ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
ว่าแต่ว่าไม่
เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะโอเคบ๊ายบายขอบคุณมากที่ติดตามจากฝรั่งเศสจ้า
มะเขือหนูเก็บไปแล้ว.
ขอบคุณค่ะ